สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องเจ้าสาวหอยทากนะคะ วันนี้นะคะเราจะขับรถขึ้นดอยกันเพื่อไปทำอาหารอร่อยๆกินกันนะคะ แล้วก็เยี่ยมชมธรรมชาติ วันนี้ปอยมีเพื่อนร่วมทริปหลายคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีครูเอ็มกับครูดิวค่ะ ทักทายหน่อยค่ะ สวัสดี เดี๋ยวเราจะมีผู้ร่วมทริป อีกหนึ่งคนนะคะ ก็ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มาเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลงไปเส้นทางไหนหรือเปล่า โอ้โอ้โอ้ พี่ค่อยๆขับ
สวัสดีครับ
มาแล้ว
โอ้ยกว่าจะหาเจอ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้ปอยมากับครูเอ็มแล้วก็ครูดิวนะคะ วันนี้เขาจะมาเป็นไกด์เพื่อที่จะพาเราไปทริปเที่ยวดอยวันนี้ค่ะพี่
โอเค หนาวมาก ขอบคุณมากนะครับที่มาเป็น
หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้สมาชิกก็ครบทีมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อเลาะลำห้วยไปเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นลำห้วยแม่ขนาดนะคะ ก็เราจะเลาะลำห้วยไปเรื่อยๆ ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านกะเหรี่ยงไปด้วยนะคะ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนาะแล้วก็ ชมธรรมชาติสวยๆไปด้วยค่ะ
ทุกคนคะวันนี้ปอยจะได้ร่วมเดินทางไปกับทีมงานของพี่หนวดค่ะ เราจะได้ไปถ่ายรายการกันที่บ้านปงผาง เส้นทางที่เราใช้ในการเดินทางครั้งนี้ ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติที่เลาะไปตามลำห้วยแม่ขนาดค่ะ ก็จะมีน้องควายคอยออกมาให้กำลังใจเราไปตลอดสองข้างทางเป็นระยะระยะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะ การเดินทางในวันนี้ก็จะมีความสมบุกสมบันอยู่นิดนึงนะคะ ถือเป็นการทดสอบความสามารถในการขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆค่ะ สำหรับคนที่ชอบความท้าทาย ปอยขอแนะนำเส้นทางนี้เลยนะคะ คุณจะได้ขับรถไต่ไปบนคันนา ซึ่งถ้าหากเราทรงตัวไม่ดี คุณก็อาจจะตกคันนาได้โดยง่าย
จอดก่อนปอยจอดก่อนจอดก่อน ลงไหมได้ไหม
คุณจะได้ขับรถฝ่าไปกลางฝูงควาย ซึ่งถ้าหากโชคไม่ดี คุณก็อาจจะถูกควายขวิดได้
เฮ้ย
คุณจะได้ขับรถวิ่งไปในลำห้วย ซึ่งถ้าหากคุณขับรถไม่เก่งจริง คุณก็จะตกห้วย
เจ็บไหม
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว วันนี้ปอยขับรถตกห้วยค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บเลยพี่
เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไรค่ะพี่ปอยขอโทษนะทำให้เดือดร้อนเลยอ่ะ
กล้องถ่ายอยู่ ไม่เป็นไร เราต้องขอโทษบอยมากกว่า
ไม่ปอยไม่รู้ว่ามันจะ
มันเป็นทางไอ้นี่
ไม่เป็นไร
มันลงผิดลายมันต้องลงลายนี้
ใช่ต้องไปลายนี้แล้วก็มันบิดไปนู่น
ใช่ ใช่
คะ
หายตื่นเต้นหรือยัง
ตื่นเต้นตอนขับรถนี่แหละค่ะพี่ทางคือแบบ adventure ที่สุดในชีวิตที่เคยผ่านมาเลยนะคะโอ้โหเมื่อก่อนขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งนานแต่ไม่เคยลุยทางขนาดนี้
ครูตะกี้
มือถือเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
เออ
รู้สึกว่ามือถือก็ไม่น่าจะเปียกเพราะว่ามันอยู่ใน ชั้นในถุงชั้นใน
มันไม่กระแทกเลยนะครับ
ไม่มีไม่โดนอะไรเลยค่ะ
ดูนะครับครู
อืม
ตรงไหนที่ปวดบ้างแผล
ไม่เจ็บ
หลังจากที่ขับรถตกห้วยนะคะ ปอยรู้สึกผิดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนต้องมาช่วยปอยยกรถแล้วก็ดึงปอยขึ้นจากน้ำ ทำให้ทุกคนต้องเปียกไปด้วยนะคะ และที่สำคัญวันนี้เป็นวันที่อากาศหนาวมาก อุณหภูมิประมาณ 13 องศานะคะ เราต้องขับรถไปต่ออีกไกลเลย ก็เลยรู้สึกเกรงใจทุกคนมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ และแล้วก็ถึงหมู่บ้านปงผาง หมู่บ้านปงผางเป็นหมู่บ้านพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่มีด้วยกันประมาณ100กว่าครัวเรือนค่ะ อาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่ก็คือการเลี้ยงควายและการหาของป่าค่ะ วิถีชีวิตของชาวบ้านเขาจะอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เลี้ยงควายก็จะเลี้ยงกลางทุ่งนา บ้างก็เลี้ยงในป่า หน้าฝนก็จะเก็บเห็ดหาหน่อไม้ขายค่ะ
บ้านปงผางอันนี้นะคะ ก็จะมีทัศนียภาพที่สวยงาม เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่สูงที่สุดบนดอยแถบนี้นะคะ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นป่าเป็นเขานะคะ เหลื่อมล้ำสลับกันนะคะ ถ้าเรามาอยู่ที่นี่สักวันสองวันเนี่ย เหมือนกับช่วยชาร์จแบตให้กับตัวเองอะค่ะ
ที่บอกว่าเป็นการชาร์จแบตให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี เพราะว่าที่นี่จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็จะไม่มีไฟฟ้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการมาเที่ยวที่นี่ก็ถือเป็นการได้พักอย่างแท้จริงค่ะ เพราะว่าจะไม่มีใครสามารถรบกวนเราได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมา
ยิ้มยิ้มอะ
อยู่บ้านของอีทซึ่งเป็นเพื่อนปอยนะคะ วันนี้อีทกับพี่กิตแฟนอีทจะทำอาหารให้เรากินค่ะ ก็จะมีแกงดอกตั้งนะคะ จะมี ต่อเอามาตำน้ำพริกนะคะ แล้วก็
แกงขวาง
แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนะคะ หรือไข่มดส้มนั่นเอง ชาวาทักทายกล้องหน่อยเร็ว
ใครทำหมูป่าให้เราเนี่ย
ทักทายกล้องหน่อยอีท ไม่เจอกันมานานนะคะ
ไม่เจอมานาน
นานมากๆเลยวันนี้จะได้มาชิม
ปอยสวยเหมือนเดิม
รสมือ
เขินแล้ว
วันนี้นอกจากอีทและแฟนจะทำอาหารให้เราทานแล้ว ปอยก็ยังได้ช่วยเขาตำน้ำพริกต่ออีกด้วยนะคะ ทำกับข้าวเสร็จเราก็นั่งล้อมวงทานข้าวกันแบบนี้ บรรยากาศของป่าเขายามเย็น ช่วยให้เจริญอาหารได้ดีมากทีเดียวค่ะ
เธอเลอากีปูโลเอ เจอแล พอนาคีตะแก เนทีเจ้าแม่เวยา ตาเอเกนาตากาลอเน
หลังจากที่เราทานข้าวกันไปแล้วกับอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็ฟังเสียงเพลงเพราะๆจากคุณตาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมา รอบกองไฟกันนะคะ ตอนนี้บรรยากาศโรแมนติกมากเลยนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นๆแล้วก็มีลมผ่านแบบเอื่อยๆอะค่ะ มันจะเย็นแล้วก็มีลมพัดเอื่อยๆอ่อนๆไม่ถึงกับหนาวนะคะ โอ้โห คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลยนะคะ
ใครเดินขึ้นมาเนี่ย
พระจันทร์สวยดาวก็สวย ข้างบนนี้จะไม่มีไฟฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นดาวกับพระจันทร์ชัดเป็นพิเศษเลยนะคะ
แล้วหมูหมูนี่คืออะไร
อ๋อที่หมงหมงนี้
ไฟโซลาร์เซลล์
อันนี้จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์จะมีเฉพาะที่นี่เท่านั้น ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
สวัสดีตอนเช้าในวันที่2นะคะ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาหลังจากที่เรานอนพักที่โฮมสเตย์ของหมู่บ้านปงผาง1คืนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะออกไป ดูธรรมชาติต่างๆ ไปท่องเที่ยวแล้วก็ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านแบบ เกาะติดนะคะ <laughs> จะเรียกว่าเกาะติดก็ได้นะคะ ก็ไปดูว่าเขาทำอะไรกัน เขาเป็นยังไงกันนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปกินข้าวที่บ้านของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ก่อนกลับวันนี้นะคะ ปอยจะถือโอกาสรีวิวบ้านพักของที่นี่นะคะ ที่ศูนย์การเรียนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ที่นี่นะคะจะเป็นโฮมสเตย์ที่แขกไปใครมาก็สามารถเข้าพักได้ค่ะ โดยแจ้งที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือคณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ โฮมสเตย์ของเราจะอยู่ติดกับบ้านพักของคุณครูกศน.ค่ะบนบ้านพักนะคะจะแบ่งเป็น2โซนค่ะ โซนด้านนอกจะเป็นที่พักของผู้ชายนะคะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งจะเป็นห้องเล็กๆแบบนี้นะคะ ด้านในจะมีหมอน ผ้าห่ม ผ้านวมนะคะ กองอยู่เยอะแยะมากมายเลย เวลาที่เราไปพักเราก็สามารถที่จะดึงผ้าห่มและเครื่องนอนต่างๆมาใช้ได้เลยค่ะ
ในห้องก็จะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ นะคะ เอาไว้ใส่ที่หัวนะคะ เวลาเดินตอนกลางคืนจะได้สะดวก อันนี้ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเปิดดูก่อน เป็นมุ้งนะคะ รู้สึกว่าจะอันนี้มันเป็นมุ้ง ไอ้สีฟ้าๆตรงนั้นก็จะเป็นมุ้งนะคะ คือเราสามารถเปิดแล้วก็เอามากางได้ มีพวกผ้าห่มเล็กๆด้วย
จบการรีวิวและท่องเที่ยวบ้านปงผางแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพี่หนวดแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ที่ชวนปอยขึ้นมาถ่ายรายการด้วยกันครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณครูดิวครูเอ็มนะคะ ที่ช่วยดูแลแล้วก็เป็นไกด์นำเที่ยว ขอบคุณผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านปงผาง ขอบคุณน้าหนานน้าของปอยเองค่ะ ที่ให้ยืมรถมอเตอร์ไซค์ไปและทำคันเร่งของเขาหักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ